เฮ้ฮัชชาศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮสลามานาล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 า ลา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  พอถึงเวลามาแล้วเจือยแจวดังแวววิงวอนทุกกายคลายร้อนพอได้พักลูกรักมาเล่น คุณนาคุณนายหญิงชายอย่าบายนาเวน ให้สุขสมร่มเย็นเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองจะมีงานเชิญหา สนนราคาไม่แพงมีถึงสีและแสงนักแสดงของเราชื่อกอง เล่นฉากเล่นไฟ ผลงานมากมายกายกอง มีทั้งข้าวทั้งของนักรถนักราแล้วคนก็มาเป็นพัน ศรรามมาแล้ว น้ำเพชรเล่นแล้ว แม่จ้า อย่าแซวให้โศกให้สัน ลูกสวยหน้าซื่อไม่ดื้อไม่รั้น อย่าเดียดฉัน กันไป เราหากินทางศีล ไม่ได้หากินทางสวย เราไม่เล่นฉาบช่วยเอาความสวยมาโชว์ ก็ไม่ใช่ รูปธรรมนามประธรรมโอ้ยก็คนงามไม่รู้จะทำยังไง แม่ใจเห็นใจศรรามก็รอด้วยมาช่วยกันเชียร์ปู่ย่าตายายน้ำเพชรคนสวย มาช่วยกันชม
สวัสดีครับท่านพี่
สวัสดีครับพี่
เจ้าสามหนุ่ม หามุมสงบ เพื่อมาสมทบ ความคิด จะวางอุบายคายพิษ อย่าให้ ความผิดเปิดเผย จนใช้สมองมองแผน ไว้ให้แนบแน่นสุดเนียบ ต้องหาทางรุก บุกทำเนียบ ต้องทำเงียบๆนะเว้ย กลัวแม่ทัพ มันจะมาขวาง เราควรวางแผนซ้อน ไอ้น้องชาย ไก่อ่อน ต้องบอกให้นอนเฉยๆ
จะเอาอย่างไร เอากัน เมื่อพวกท่านเห็นชอบ ต้องหาวิธี ตีกรอบ อย่าก่อมบ นะเว้ย เดี๋ยวแผนรั่วไหลไก่ตื่น เดี๋ยวมันจะยืนมือขวาง
ก็นั่นนะสิ
มันเป็นสุนัข ห่วงลาง เดี๋ยวเด็กรุ่นหลัง จะเย้ย
ได้ฟังน้องชาย ใจชื่นฟังแล้ว มันลื่นหูพี่ เจ้าเป็นน้อง สมองด
ธรรมชาติ
ี จงฟังคำพี่นี้เอ่ยเจ้า
พี่มันเก่งนะสิ
เพชรแดง แสนดีก็เป็นน้องของพี่เพชรดำ อยากเติบโต ก็ต้องเดินตามหนีความตกต่ำเป็นเตย
ต้องทิ้งทั้งเมืองทั้งเมีย เราอย่าให้เสีย ประโยชน์ต้องหาทางล้างโคตรฆ่ามันให้หมด พวกเอ๋ย มันจะแหลกหรือเราจะแหลกวันนี้ขอแลกกันเลย
ดีมากเลยน้อง ตอนนี้ พื้นแผ่นดินแห่งไทยน้อย ขาดพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่ปกครองและดูแล มีเพียงสามธิดา พิมพ์ชนกมันธนาและธิดาวัน ขึ้นปกครองแผ่นดินอยู่ และแถมตอนนี้ไอ้แม่ทัพใหญ่ราชศักดิ์ ยังนำกองทหาร ออกไปเพื่อหมายปลดแอกออกจากบาแห่งเมืองไทยใหญ่ ภายในวังตอนนี้ก็โล่งดีซะเหลือเกิน คิดจะทำอะไร ก็คงจะง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือซะอีกจริงไหมน้อง
ใช่เลยลูกพี่ ถ้าในเมื่อภายในเมือง ไอ้ราชศักดิ์ก็ไม่อยู่ ก็ไม่มีเสี้ยนน้ำของพวกเราอีกต่อไป ถ้าในเมื่อท่านพี่บอกว่าโอกาสมันมีแล้วจะรออยู่ทำไมท่านพี่ โอกาสอย่างนี้หาที่ไหนอีกได้นะท่านพี่
ก็นั่นนะสิ
ใช่ท่านพี่ ในความคิดของผมแล้วเนี่ยนะ พระธิดาทั้งสามพระองค์เนี่ยนะ และแต่ละคนนี่สวยๆทั้งนั้น
โอ้โห
และคิดดู สามองค์นี่สามคนพอดีเลย
โอ้โห
โอ้โห ถ้าหากว่าเราเนี่ยนะได้พระธิดาทั้งสามองค์ มาเป็นพระมเหสีแล้วความเป็นใหญ่ก็ต้องตกเป็นของพวกเราท่านพี่
แน่นอนสิน้อง ถ้าหากไม่เช่นนั้น อย่ามัวรอโอกาสอยู่เลย ถ้าชักช้าจะไม่ทันการไอ้แม่ทัพราชศักดิ์จะกลับมาก่อน ทำตามแผนการที่เราจัดวางเอาไว้ได้เลยน้องพี่
ได้เลยท่านพี่
ได้ท่านพี่
แล้วติตองต้องใจ ต้องใจไม่ได้ช้าคงสำเร็จเจตนาเอ่ยเอ้ยหนักเออเอยตามแผนการเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องฮึกเหิมกันหน่อยน้อง
ใช่เลยนั่นพี่
สบายแน่เลยท่านพี่ เราสามคนอย่าช้า อย่าช้ามัวลำไรเมื่อแผนการที่ยิ่งใหญ่เอ่ยเอ้ยหนักเอ่ยสมใจปอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันตัวเราจะพิชิตชีวิตแรกใครมาขวางมันต้องแหลกเอ่ยเอ้ยหนักเอ้ยแตกสลาย
เฮ้ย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 
ไป
ไปกันเถอะน้อง
เชิญท่านพี่
นี่ทหารเราทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แต่ละคนน่ากลัวทั้งนั้น
เราเป็นทหาร ของชาติ
หล่อจัด
ในนาม ของราชศักดิ์ ได้ มาอยู่ ในสำนัก อยู่แบบ เป็นหลัก เป็นฐาน เราเป็นทหาร ชั้นดี เป็นผู้ ที่มี ฝีมือ เพราะเป็น นักรบ ตัวลือ มีฝีมือทุกด้าน อยาก จะออก สงครามเพื่อ ให้งามสง่า
สุดยอด
แม่สามสาว สามธิดา คงมี เมตตาสงสาร อยากได้สามสาว มาเข้าพิธี ถ้าหาก เรามี ผลงาน
เฮ้ย ฝันลมๆแรงๆมึงอะ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ฝันเลย
ไม่ได้
ทำไมวะ
ให้คุณคิด นานคืน
ตกเป็นเมืองขึ้นขัดข้อง ต้องส่งทั้งข้าวทั้งของ จะขอขัดข้อง คัดค้าน
เราในนาม
ดีมาก
ราชเสนา จะขออาสา ออกศึก
ต้องอย่างนี้สิพี่
ราชเสนา
ด้วยมโน สำนึก
อยู่บ้านแพนเนี่ย
จะขอออกศึก สังหาร
เตรียมอาวุธ ไว้ครบ
สุดยอด
ตัวข้าหมายใจจะฆ่าสงครามเลิกให้ผู้คน มองข้ามขอทำสงครามเขตขัน คิดอยากปลดแอกออกจากบาเพราะเป็นขี้ข้า มานาน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
แล้วจะสู้ใครเขาได้เนี่ย
หาเราเก่งอยู่แล้ว
ตัวใหญ่เหลือเกิน อ๋อ
มึงดูฟันมันดิ
กระหม่อมเพียงสร้างความดี เอาไว้เป็นที่ แสดง ถ้าใครมันกล้า มาอวดกำแพงเพราะเรามีตำแหน่ง ทหาร จะขออุทิศ ชีวิตเป็นทาสขอรับตำแหน่ง พระราชทาน
สุดยอดมากทหารข้า สุดยอดอ่ะ
อะไรสุดยอด
ฟันมันอ่ะ
ลิเกศรรามน้ำเพชร กำลังรถเด็ดลิเกเด็ก
มันมองอะไรวะ
ที่ยังนั่งรุ่นคือรุ่นเล็ก ยังเป็นพระเอกไม่ได้
เป็นเคารพธงชาติเลย
หนูยังนั่งคอยแบงร้อยขาดขาด เหลือให้โบนัสสักใบ
บอกแล้วอย่าอัดเช้า
ทำไมอ่ะ
อัดเช้าสภาพจะเป็นอย่างเงี้ย
10 นิ้วน้อยๆหนูขอพนม กราบท่านผู้ชมหญิงชาย หนูยังเป็นเด็ก พระเอกใหม่ ขอเพียงแรงใจจากท่าน ขอเพียงแรงใจอ่อนๆให้รักน้องมอนยาวนาน
ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจอะไร
งอมาเล่นลิเกหรือมายืนดูการผ่าศพกันเนี่ย
เด็กจะเอาอะไรมากมายล่ะ
สุดยอดไง
ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
ไงเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยณตอนนี้เราทั้งหมด ได้เตรียมเวลา ที่จะยกกองทัพเข้าสู่ไทยใหญ่
เออ
เพื่อปลดแอกออกจากบ่า
ใช่
ถูกต้อง
ที่ฉันทำแบบนี้นะ เพราะว่าองค์เหนือหัว ไทยน้อย ที่สิ้นพระชนชีพลงไป และซึ่งตอนนี้ก็เหลือ3พระองค์พี่น้อง องค์หญิงทั้งสาม อาจจะเมตตาพวกเราบ้างถ้าเกิดเราทำความดีให้กับแผ่นดิน
เนี่ยมึงพูดอย่างเงี้ยกูรู้เลยมึงแอบรักพระธิดาทั้งสามใช่ไหมล่ะ ฝันลมๆแรงๆเพื่อนอย่าไปคิดเลย
จะพูดไปมันก็ น่าเกลียดนะ ไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะเราไปคิดไม่ได้แต่ถ้าหากมีบุญจริงๆนะสักวันหนึ่ง ถ้าเกิดองค์หญิงเห็นความดีเรา วันนั้นน่ะอาจจะสมหวังก็ได้
เออกูเชื่อใจมึง
ใช่พี่
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมไหม ถ้าพร้อมณวันนี้ข้าพเจ้าราชศักดิ์ จะยกกองทัพเข้าสู่แผ่นดินไทยใหญ่ เตรียมตัวให้พร้อม
แน่ใจจะเอามันไปอ่ะ
ไปให้หมดนี่
กูว่าเป็นภาระมากกว่าว่ะ
ขั้นว่าได้เลิก ให้เบิกทัพ
เต็มตัว
รีพลเจนจับ
เตรียมตัวน้องพี่
ได้เลยพี่
อาวุธมันหอกดาบและเหลา เก่าทันเข้าประจันประจามิตร ไม่คิด เกรง
มึงเชื่อกูนะเวลาเจอศัตรูเนี่ยดาบไม่ต้องใช้
ใช้อะไรวะ
ใช้ฟันมึงอะเฉาะหน้ามัน
โอ้มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ล็อก ดูพี่น้อง ลำตามด้วย
เฮ้ย เตรียมตัวกันให้พร้อม
ได้เลยพี่
ยกทัพเข้าสู่ไทยใหญ่
ให้มันเข้มแข็งหน่อย
ปลดแอกออกจากบ่ากัน คนระหอกถือหอกควงกลอกกลับต่างขยับย่างเหาะดูเหมาะเม้งคนกระบี่ถือกระบี่ทีนักเลงคืนเคงโหรัน
ยอด
สนั่นไป
ไปเพื่อน
ทุกคน ยกกองทัพไป
ไปเว้ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พระทรงฤทธิ์ ทรงอิทธิพล เจริญพระชน มายุ เป็นจอมสงคราม นามระบุ ว่าเจ้าสุรศรี ปกครองประเทศเขตไทย ให้ยิ่งใหญ่ ยืนยง เฝ้ารักษา เสาธง ให้มั่นคง อยู่กับที่
มเหสี ปิลเกต อัคเรศเมียหลวง ไม่เคยมีใคร แหนห่วง เป็นเมียหลวง เต็มที่ เราต่างเอาใจ กันถูก จึงมี ลูกด้วยกัน หมู่อำมาตย์ ราชมัน ต่างก็ขมันขมิง แต่ในพระไทย ยังระทึก เพราะกลัวว่าศึก จะมี
คิดมากไปทำไมกันเล่า พี่ยังอยู่ทั้งคน
เพคะ
พระโอรส เพชรน้อย ฝีมือเต็มร้อยเชิงรบ ทั้งดาบทวน เรียนครบ เตรียมไว้ รบเต็มที่ บิดากษัตริย์ ชาติสิงห์เรานี้ก็ยิง ปานเสือ ข้าศึกใด ใต้เหนือ เมื่อเห็นเสือ ก็ต้องหนี เป็นชาติเชื้อ เนื้อหนอ ของหนึ่ง ในธรณี
ในเรื่องสงคราม มีความรู้ นามราชครูสิงครา ได้รับตำแหน่ง อันแกร่งกล้าเพราะเคยออกหน้าไม่หนี ทั้งศึกน้อย ศึกใหญ่ ต่างหนี กันไป เป็นแถว เคยออกสงครามนำแนว ไปทั่วทุกแถว ทิ้งที่ เป็นราชครู ผู้ประดิษฐ์สอนพวกลูกศิษย์ ให้ดี
น้ำหัวหมู สิงคราน ผมเป็นทหาร แนวหน้า หัวใจกล้า ยอมรับ เหมือนนำทัพ ขยี้ ต่างใจรักเป็นนักสู้ พร้อมหัวหมู่ ทหาร ไม่เคยกลัวเป็นรั้วบ้าน เราต่อต้าน เต็มที่ เมื่อยามข้าศึก มาประทะ เราเอาชนะ ทุกที
ขอย้อนมา สาธยาย ชาติเชื้อเชิงชายนายทัพ ฉายาผมหรือ สิงมือปราบร้องบอกให้ทราบน้องพี่
นับว
เป็นบุญ หนุนนำ ที่อุปถัมภ์ พิทักษ์ ได้เป็นทหาร องครักษ์ ดูมีศักดิ์ มีสี ขอยึดสัจจะ ความจริง เราจะไม่ทิ้ง คุณธรรม
เอาไว้ ให้เด็ก ตาดำๆอยู่กันด้วยความสุขี
เราเอาชีวิต อุทิศไว้กล้าวขอรับใช้ เพื่อชาติจะเดินตามกฎ บทบัญญัติ ไม่ยอมให้ขาดหน้าที่ เราคือผู้นำ แนวหน้า ก็ไม่มีใครกล้าร้องดี
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่